เวแล้วแค่วัตถุดิบก็เหนือแล้ว
ขวดหนึ่ง300กว่าบาทนะซอสปรุงรสนะ
โอ้โหแต่รับรองลืมแม็กกี้เมืองไทยไปเลย โจทย์นี้ลำบากเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมบอกเลย กินไปต้องคิดแล้ว
ร้านนี้การันตีทุกรางวัลเลือกได้ด้วยว่ามันไม่มันนี่
พระเอกของเรามาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยกลิ่นขึ้นเลยอ่ะกลิ่นขึ้น
คนละลีลีก
อ้าวใส่ไปแล้วเอา A5 มาตุ๋น
แต่ไม่เกินความสามารถ
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แดนเนรมิตกับเชฟหม
สวัสดีครูับ
มากันอีกแล้วนะฮะเมื่อสักครู่เราก็ด้อมมองหาของไปเรื่อยนะ
เอาเราตรงไหนแล้วเนี่ย อะไรนะ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เขาว่าอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่เขาบอกว่ามันทำด้วยเนื้อโคเบนะโคเบไทยด้วย
เฮ้ยแต่ทีเด็ดวันนี้ที่เราจะมาตามหาคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเด็ดนี่แน่เลย
รอบต่อไป
อู้ทำไมคนกินเยอะขนาดเนี้ย
เดี๋ยวรอบต่อไปค่อยมาอันนี้ไง
เอาข้าวแกงก่อนเลยไหม เจอแล้วเจอแล้วนี่คือเจ๊ผอมตัวจริงอยู่นี่อีก10นาที8โมงเปิดร้านแล้วก็นั่งกินก่อนใครเลยกินโชว์ให้ดูว่าเฮ้ยกินทุกวันเฮียบอกว่ามาเช้าก็จริงนี่ร้านผมยังไม่เปิดเลย
เห็นแล้วแค่วัตถุดิบก็เหนือแล้ว เนื้อโคเบอ่ะมึงจะไปหาอยู่ไหนอ่ะมันก็โคเบหรือว่าเป็นวากิวอ่ะที่เลี้ยงบ้านเราอ่ะหรือไม่ก็ต้องไปนู่นอ่ะสุรินทร์อ่ะไม่ก็โคราชวากิวอ่ะคือสามชั้นพื้นท้องอ่ะใครจะไปลอกแกล่ะปัจจุบันเนี่ย แต่ไม่เกินความสามารถ
เป็นไงฮะ ผมก็ไปสั่งของผมมาเรียบร้อย
โอ้ตาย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 
เนี่ยไอตัวนี้แหละดูโง่เฮงและดีจัดเลย ถามนิดหนึ่งคำว่าโกเบเนี่ยทำไมร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อหลายๆร้านอ่ะเขาเรียกว่าเป็นเนื้อส่วนโกเบ โกเบมันเป็นเมืองใช่ไหม
มันเป็นคำนิยามไงว่าเนื้อดีมันต้องมาจากโกเบนะโน่นนี่นั่น ถ้าอย่างเราส่วนเป็นพวกเป็นเชฟเนี่ยเราก็ต้องเรียกตามสัดส่วนใช่ไหม
ครับ แต่คือถ้าเจอก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านไหนนะหรือว่าเนื้อตุ๋นร้านไหนมีเนื้อที่เขาเรียกว่าเนื้อโกเบเนี่ยโอ้โหผมต้องสั่งเลยอ่ะมันเป็นส่วนที่แบบอร่อยและคือการันตีว่านุ่มแน่นอนและยิ่งเอามาทำดีๆนะ
นอน นุ่มเลยอ่ะ นุ่มละลายในปากเลยอ่ะ เจ๊ตุ๋นประมาณกี่ชั่วโมงอ่ะ
ผมต้มเนี่ยมันมี
ก็เกี่ยวดูไปเรื่อยนะ
มัน ใช่ครับเพราะว่าวัวมันแต่ละส่วนเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนหมูมัน
ถูกมันเลี้ยงมา feeding มาแต่ละแบบ
หมูอย่างนี้ต้องนานนะ
นานนานนะ 3-4 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงอย่างต่ำ
ก็มี 3-4 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวคุณเดนนี่เห็นไหมเครื่องเทศบางๆอย่างที่ผมบอกนะใส่นิดหน่อยคุณไม่รู้เหรอมายากิเยอรมันที่ผมบอกคุณในร้านกู้ซี่ผมมันมีขาย
เยาวราชนี่แหละขายส่งจริงด้วยแหล่งเดียวกันแหล่งเดียวกัน
นั่นแหละร้านกู้หูกูนี่แหละโอ้โหแต่รับรองลืมแม็กกี้เมืองไทยไปเลย โจทย์นี้ลำบากเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมบอกเลย กินไปต้องคิดแล้ว70 ปีอ่ะคิดดูแล้วกัน
น้ำซุปนี่คือตรงนี้ถือว่าจะเป็นสไตล์น้ำใสเนาะแต่ก็ไม่ได้ใสแจ๋ว
ก็ยัง
แต่น่าเห็นใจที่สุดอะคือคนดูตอนนี้เราเลยต้องไปทำสูตรที่บ้านไงเผื่อบางทีบางคนเขา ไม่ได้อยู่กรุงเทพเขาอยากทำกินต่างจังหวัดเนี่ย
อ๋อเขาอยู่ต่างจังหวัดเขายังพอทำได้
บ้านเขาอาจจะมีเนื้อดีเอาไปทำ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าไอ้โกเบที่ว่าเนี่ยสุรินทร์มีโคราชมี
ครับ
นั่นนี่ออนไลน์มันก็พอหากันได้ไม่ยากหรอก
มาย่านนี้แล้วแบบพอพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องเดินข้ามคลองอ่ะ
ต้องร้านนี้ ต้องอีกร้านหนึ่งต้องยอมเดินอ่ะ
ขอโดนอีกสักหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
จัดไปไม่ตำนานเลยนะอันเนี้ย
สุดยอดนี่คือสุดยอด
นี่ละก๋วยเตี๋ยวเนื้อตลาดปีละกาเสีย
ร้านนี้การันตีทุกรางวัลเลือกได้ด้วยว่ามันไม่มันนี่
เขย่า ไป เขย่าไป นี่เอกลักษณ์ของเขานี่เนื้อสดขั้นเทพนี่หน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะรู้กัน
ด้วยอะไรด้วย เนี่ย ครั้งแรกที่กินเนื้อ
เรื่องของอร่อยนะ อร่อยกินเฮียเชฟไม่ลงไม่จิ้มไม่ปรุงไม่อะไรทั้งนั้น
กระดูกอะไรก็ไม่มีหมด
ถ้าคุณผู้ชมไม่เคยกินเนื้อสันในและกัดและมีความกรอบและละลายในปากต้องมาลองสิบปากว่าไม่เท่าเข้าปากเราอันนี้คอนเซ็ปต์ผมยังยืนยันเหมือนเดิม
ได้เป็น500ค่ะ
ตอนนี้ผมห่วงอย่างเดียวเลย4 ชั่วโมงนะเชฟนี้ปราบเซียนอีกแล้วนะเดี๋ยวไปสนุกในครัวนะถ้าไม่ได้เปื่อยเหมือนเฮียเสียนะผมบอกคุณผู้ชมนะเอาตามจริงเลยนะ
แพ้แพ้แพ้
ความจริงจังก็มานะฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินหาซื้ออุปกรณ์ตะขอเกี่ยวเนื้อ เอากลับไปทำกันมา
จะทำเนื้อตุ๋นไม่มีเหล็กไม่ได้
สรุปนะฮะเมื่อกี้มาตั้งแต่สะพานหันสะพานเหล็กพาหุรัตน์ยังไม่ได้ต้องมาต่อกันที่เยาวราช ร้านชื่ออะไร แสวงนะร้านแสวง
เฮียแสวง มันง่ายเกินไป
<laughs> แวบเดียวแวบเดียวนี่ คนฮ่องกงแท้ๆซื้อไปเรื่อยแล้วจากจะเอาแม็กกี้นอกอันเดียวไปครึ่งหมื่นละไปกินเนื้อตุ๋นเทพมา2
แต่เดี๋ยวมันมี ครับผม
ล้านไปไง
โอ้ยเดือดร้อนกูเลย
เครียดเลยเครียดเลย ไป ลำไย
แล้วได้ความหวานด้วยนะก้อนนี้ดีกว่าเยอะดี
ครับฮะโยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็มาของมันเองอย่าไปวุ่นวายกับมัน
แล้วก็พวกเครื่องยาจีน
เดี๋ยวเราจะคั่วครับเดี๋ยวเราจะคั่วด้วยไฟอ่อน
พวกเครื่องยาจีนพวกสมุนไพรนะครับอย่าลืมนะทุกอย่างคือ มันจะมี detail เล็กๆน้อยๆก็คือเราต้องเอามาคั่ว
ไม่มีน้ำมันครับเราต้องดึงเอา oil ข้างในออกมาก่อนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเครื่องปรุงของวันนี้นะ easy ที่สุดไม่มีอะไรเลยมี 3-4 ชิ้นจริงๆมันต้องมีถุงผ้าแล้วห่อเครื่องยาจีนแล้วนี่
ว้าว ครับ อ๋อแล้วก็ลงมาต้ม
แต่นี่ก็คือเราทำแบบร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องนี้ถ
คึรับ
งขั้นขนาดนั้นเราใส่ลงไปเลยดูนะว่าเนื้อที่เราใช้วันนี้นะครับคุณภาพเบาๆไม่มีอะไรนะครับแล้วเราก็ปรุงรสตามมาตรฐานของบ้านเรานะครับปลอดสารใดๆทั้งสิ้นใช้เกลือทรัฟเฟิล เราจะให้ดูนะครับว่าเนื้อวันนี้ที่เราจะตุ๋นนะครับแค่โรยเกลือพริกไทย2ด้านเนาะ
เฮ้ย
และเดี๋ยวเราจะกินกันเลย
ไม่ต้องตุ๋นแล้ว
นึกว่าทำสเต็กนะครับท่านผู้ชมนึกว่าทำ roast beef แต่ไม่ใช่ ลงไปเลยนะครับความพิเศษของมันคือเป็นไทยวากิวมันส่วนมากมันก็จะใช้พื้นท้องนี่แหละมันต้องตุ๋นนานแต่นี่เราใช้เนื้อดีหน่อยแล้วก็ทำเร็วขึ้นแต่พยายามจะทำให้คุณเข้าใจได้มากที่สุด นะครับว่าเทคนิคเวลามันใกล้จะสุกแล้วหรือว่ามันพร้อมจะได้รับประทานเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อันนี้คืออะไรครับที่ใส่อยู่
ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะครับ
เฮ้ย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 โอ้โห
อีกหนึ่ง secret เด็ดเพราะน้ำมันหอยตัวนี้เอามาจากฮ่องกง อันนี้อย่าผีผามนะครับอันนี้ห้าม
อันนี้ห้ามผีผาม
พระเอกของเรามาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยกลิ่นขึ้นเลยอ่ะกลิ่นขึ้น
คนละลี่ลีก
ซอสขวดละ500กว่าบาทนี่ราคาซื้อส่งนะ
อันนี้เป็นเกลือพิเศษหนึ่งตัวสองกำมือและสามจบแล้วอันนี้หาซื้อได้ครับอันนี้ครับเป็นภาษาอังกฤษมันจะเรียกว่าอะไรนะ
ครับ ครับ
sea salt อันนี้ถ้าหม้อน้อยๆก็ลดตามอัตราส่วนนะครับ
อ้าวใส่ไปแล้วเอา A5 มาตุ๋น บอกว่าอย่าบอกว่าอย่าให้เอาเนื้อไทย มือไวใจเร็วอีกแล้วคือการต้มเนี่ยห้ามไฟแรง
เดือนแรก
เอาเดือดแรกแต่ระหว่างนั้นต้องเลี้ยงไฟไปเรื่อยๆ
เช็คง่ายๆนะครับใช้เหล็กแหลมแทงก็ได้นะครับถ้ามันยังติดอยู่นี้แสดงยังไม่ได้เลือกแต่ร้อนแน่ร้อนถึงข้างในแต่ว่ามันยังมีความหนืด
โอ้ยมาแล
เฮ้ยไม่น่าเกลียดโว้ย
้ว
ติดปากว่าไม่เท่าเข้าปากเรา
โคตรหอมอ่ะ
โอ้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเสร็จจริง
อร่อยมาก มันมีกรุบกรุบนิดๆฮะ
น้ำซุปเด็ดจริงเว้ย
วันนี้นะฮะเนื้อตุ๋นสูตรเด็ดนะฮะเลือกไม่ถูกจริงๆว่าเหมือนร้านไหนวันนี้แกะสูตรทำตามร้านไหนฮะ
ผมว่าน่าลูกผสมแล้ว เพราะหนึ่งเราไม่ให้แม็กกี้ล้วนเอาตามที่เรารสชาติที่เราแกะมาแต่ว่าร้านลูกพี่ใหญ่เนี่ยจีนแน่นอน แต่ร้านแรกอะแม็กกี้ล้วนๆนางก็บอกอยู่ว่าแม็กกี้ทั้งไทยทั้งนอกเราเลยเอามา advance อยากให้ได้กินจริงๆ ให้น้ำซุปได้รสนี้น่าหั่นเป็นชิ้นเล็กได้กินเร็ว
เรียกร้องกันมานะฮะกับทั้งเนื้อตุ๋นทั้งเชฟหมูวันนี้ก็เลยจัดให้เลยนะครับเชฟหมูกับเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นกับเชฟหมู <laughs> โอ้เด็ดดวง
และวันนี้นะครับดีใจมากที่สุดก็คือนี่เพิ่งจะได้ลงเลยเมื่อวานนี้ยังไงก็ฝาก Table X ไว้ด้วยนะครับเราจะเจอเมนูใหม่ในปีหน้าเร็วๆนี้แน่นอนนะครับอาจจะมีอะไรดีๆกับโอมากาเนสหรือเปล่าก็ไม่ตอบได้แต่ว่าเดี๋ยวรอดูของใหม่
จัดไปครับแต่บอกเลยนะว่าวันนี้สายเนื้อนะโอ้โหเอาไปทำตามกันได้นะบอกเลยว่าพอเราตุ๋นแล้วมันอยู่
เฮ้ย มันออกมาดีอ่ะ
ได้นานไงมันไม่ได้แบบเป็นเมนูที่ทำครั้งเดียวแล้วแบบ
เฮ้ย
กินได้
คุณฟรีซไว้เลยคุณตักแต่เนื้อแยกไว้นะน้ำซุปอะไรก็ได้แล้วก็ค่อยเอามาอุ่น
ใช่วันนี้ขอบคุณเชฟหมูนะครับผมขอบคุณครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแดนเนรมิตเดี๋ยวกลับมาเจอเชฟหมูบ่อยขึ้นแล้วนะตามคำขอนะครับผมหลายคนคิดถึงกันวันนี้กลับมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ นะครับเราให้ความรู้คุณผู้ชมนะครับเพราะว่าห่างกันไปนานเลยโควิดเนี่ย
ครับ
ก็โดนกันไปคนละหลายเข็มพอสมควรนะฮะใน record เราสองคนมีนะครับเราถึงบังอาจขนาดเปิดหน้าเจอกันอย่าไปซีเรียสแล้วครับเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับโควิด